สวัสดีครับครับผม อี พี สี่ ครับผม เอฟ ซี รอชมก็ฝากขอบคุณมากๆครับผม ที่คอมเมนต์กันเข้ามาครับผม ที่ชื่นชอบ สายนี้ครับผมอ่ะมาดูครับผมขั้นตอน นี้ก็เจาะรูไว้เรียบร้อยครับผม ตัวแรกครับผม เส้นแรก อ่ะเริ่มแรกก็ รูแรกครับผมที่เจาะไว้ด้านบน สอดเข้าไป อย่าเพิ่งพับนะผมนะข้างหลังอย่าเพิ่งพับครับผมเอาไว้ดึงก่อน ใส่ไปก่อนครับผม แล้วก็วัดตามนี้ครับผม ด้านนี้ ตามโค้งมาเลยครับผม จะอยู่ประมาณนี้ครับผมเนี่ย ตัด ตัดแล้วก็ฝั่งนี้ก็ เข้ารูเหมือนเดิมครับผม ให้ได้ตามรูปแบบที่เห็นครับผมเนี่ย รอบวงครับผม ก็เส้นที่สองตามมาเลยครับผมก็ รูที่สองที่เจาะไว้ครับผมตามมาเลย ง่ายๆครับผม ก็วัดเหมือนเดิมครับผมวัดระยะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ยามันจะตัดทิ้งเยอะครับผม เสียดายลวด ตัวนี้เป็นลวดแข็งครับผมนะ ก็รูที่สองวัดถึงฝั่งนี้ครับผม จาก ข้างบน ก็มือลูบๆมา ตามนี้ครับผม เขาแบบมาก็ สุดมือแล้วก็ตัดตรงนี้ครับผม อย่าพึ่งพับครับผมเอาไว้ดึง ตอนใน ผูกเชือกอีกครั้งหนึ่ง ตอนเจาะก็ แนะนำนะผมนะตอนเจาะก็ใช้ลวดตัวนี้เลย มันจะแน่นนะครับผมถ้าใช้เป็นดอกสว่านอะไรเจาะรูมันใหญ่ มันก็จะหลวมครับผม อันนี้แน่นเลยฟิตเลยครับผม คือใช้ลวดตัวนี้ผมมันแข็งอยู่แล้ว แนะนำครับผมใช้ลวดของลวดของลวดเจาะเลยครับผม ไปรูต่อไปครับผม ที่สามครับผม ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะนี่ไง แล้วค่อยมาผูกเชือกอีกครั้งหนึ่งครับผมเนี่ยค่อยมาวิ่งเชือก มัดเชือกแล้วก็ แต่ง ให้อยู่ระยะ ที่เราชอบครับผมอ่ะ เรียงตามรูมาเลยครับผมรูที่สาม นี่นะ เป็น ลวดครับผมกระเจาะครับผม ก็วัดเหมือนเดิมครับผม ตัดเผื่อไว้ ต่อเลยครับผม ก็ทำจนกว่าจะครบ ทั้งหมดครับผมเนาะ ดึง รูปแบบครับผม อันนี้เอาไว้เผื่อดึงครับผม เผื่อตัวนี้ครับผมถ้าตัดเลยมันก็จะไม่ได้ครับผม เวลาเรามัดเชือกกับเหล็ก เราจะได้ดึงตัวนี้ให้ตึงแล้วก็มัดครับผม เราค่อยมาพับทีหลัง ผูกเชือกร้อยเชือกเสร็จ แล้วก็มัดทีหลังครับผม แล้วก็ค่อยให้หักพับเลย จะได้สวย อ่ะต่อไปครับผม ก็ตามรอยเลย รูเจาะนำทางไว้แล้วครับผม อ่ะพอดีครับผมอีกรูสุดท้ายครับผมก็จะสาน เชือกแล้วก็จัด ตะข่าย ให้มันเป็นรูปทรงครับผม ลักษณะครับผม ก็ยุ่งยุ่งเหยิงๆหน่อย เอามาจัดที่ร้านแล้วก็ร้อยเชือกครับผมมัด ตอนนี้มัด อ่ะเดี๋ยวผมใส่เสร็จก่อนรูปแบบก็เป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ย อีกเส้นหนึ่ง ทำช้าๆให้ดูครับผม ก็ทำกับ โทรศัพท์ก็ยากหน่อยเกะกะบางทีก็เกะกะนะครับเนาะ ไม่เห็นชัดเท่าไหร่อ้าว อ่ะ ได้แล้วครับผม ตามรูปแบบเลยครับผม ทำง่ายๆครับผม แล้วก็มาจัดทรงผูกเชือกครับผมทีนี้ อันนี้ก็เป็นด้ายไนลอนสีดำธรรมดาครับผม มีขายทั่วไปตามร้านค้าสะดวกซื้อครับผม เบอร์ หกครับผม ก็เอามาใส่ตัวนี้ก่อนครับผม ถ้าไม่ใส่ตัวนี้มันทำยาก เวลาสานตาข่ายไม่ได้ลอดหน้าลอดหลังครับผม นี่ครับผม ด้ายดำที่เขาย้อมมาแล้วครับผม ไนลอนอ่อน ตามนี้เลยครับผม ถ้าซื้อแบบเป็น ยังไม่พันมันอ่ะ มันยุ่ง มันเสียเวลาด้วย เอาแบบนี้เลยครับผม เขาพันมาให้แล้วก็เอาใส่ ที่สานแหแล้วก็ ถักไปที่นี้ครับผม แล้วค่อยมาใส่ ตัวนี้ทีหลังนะผมนะ ตัวที่ตบ อ่ะโอเคครับผม เอฟ ซี ตามรูปแบบที่เห็นเลยครับผม เดี๋ยวร้อยเชือก แล้วก็ใส่ ตัวตบ ของพะเนียด ขอเป็น อี พี ที่สี่นะผมนะ เพราะว่าคลิปยาว เผื่อ เอฟ ซี เบื่อครับผม สิบสอง นาทีกว่าแล้ว อ่ะโอเคครับผม คลิปนี้ก็ลา เอฟ ซี เพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอบคุณครับผมที่รับชมและติดตาม กับบ่าวบึงกาฬนอนนา ขอให้ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ